โอ้
เบลโอมาตายครับ
แป๊บเดียวครั้งเดียว
อ๋อ
เอลวีเจอะไรเป็นไง
เฮียถ้าโดนถ้าโดนยึดกลับนี่ถ้ายึดไม่ได้นี่สวยมาเลยนะ
ที่หนึ่งกับไปโอน จะไปไหน จะเผือกนะ สัตว์ใครเผือกวะ
แม่ง
ยิงปีกัน อ่า ไม่โหดขนาดนั้น เกือบดีแล้วเกือบดีแล้วเกือบดีแล้วลูก
ยิงถังเล่นแม่ง ว่างจัด
ในบนห่อจ้า เป็นตลอดแพ้
ในหอเหรอในหอมันเข้าไม่ได้พี่ในหอมันบัก
โดนในสัตว์
ตกลงในหรือบน
หู หู
หูไม่ดีไงหูไม่ดี
แอะแอะแอะเอ เดี๋ยวพูดอะไรอ่ะจำ
แรงมากเลยอะ พิษไม่ใช่พริกนะ
เพชร
เอ๊ะ
นี่เงียบดี แต่คอไม่ค่อยดี ยิงด้วยไปโอ้ ไม่รู้ไอ้สัสโอ้โหโอ้โห ชวนยิงเออ เอา เดี๋ยวลาละ
บอมนัดเดียว บอมหมัด
ไอ้นั่นไง พี พี ไอ้สเปเชียล อ่าฮะ อ่า
มี
ก็มีไงแค่บอมนำออก
บอมแบบบอมทำบอมค้างจัดเลยอะอะไรเงี้ย
อยากถ่ายทอดสดอ่ะ
ทำทำบอมค้าง
ถ่ายทอดสด ครับ ทำแบทอ่ะ มีคิดไงกันวะ แบบถ้ามันตัดเสียงไอทีเอสออกได้ก็จะนี้อยู่นะ อืม
อืม โหดูธนูดิ
ใช่
<laughs> พี่เจ
เต็มเลย
พี่เจเล่นธนูแล้วใช่ไหม โอ้เมื่อกี้โดนทุกดอกอ่ะ
ใช่ไงล่ะ นี่
อ้าวได้แล้ว
โอ้ โห ไอ้เนี่ย
นี่ไม่ตายใช่ไหมพี่ ไม่ตายผมไม่ตายจริงว่ะ ตัวพี่ลินจะอึกจริงนะ อุ้ยบอกโอ้โห
ตาย